แม้วัยจะล่วงเข้าปีที่ เจ็ดสิบสี่ แล้ว พ่อหมอประวิทย์แก้วทอง หมอพื้นบ้านชาวอำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา ยังคงเปี่ยมไปด้วยแรงกายแรงใจ เตรียมพร้อมเพื่อรอรับคนเจ็บไข้ได้ป่วย ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามารักษาด้วยอาการต่างๆ ตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนถึงเวลาใกล้พลบค่ำ
โรคที่มากที่สุดก็คือหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท หนึ่งสองโรคอัมพาตอัมพฤกษ์เส้นเลือดตีบแตกอุดตันเนี่ยโรคเลือดผู้หญิงประจำเดือนขาวคายสับระดูระดูทับคายโรคเลือดทุกชนิดว่านั่นเถอะไม่ว่าโรคผิวหนังโรคคันโรคอะไรก็ได้ เราต้องรู้เส้นว่าเส้นทุกเส้นเนี่ย มันต้องไปแก้มันตรงไหนถ้าเส้นไหนร้อนเส้นไหนเย็นเส้นไหน เส้นที่ร้อนเราเป็นโรคอะไรเราต้องรู้ว่าโรคนี้มันไขมันความดันเบาหวานมันเกิดขึ้นแล้ว
พ่อหมอประวิทย์มีความรู้ความเชี่ยวชาญทั้งในการเป็นหมอนวด หมอสมุนไพร และหมอพิธีกรรม ที่สืบต่อมาจากครูบาอาจารย์ ซึ่งได้ถ่ายทอดทั้งวิชาความรู้และคุณธรรมของหมอพื้นบ้าน ที่พ่อหมอประวิทย์เองก็ได้ยึดมั่นปฏิบัติ จนเป็นที่พึ่งพาของผู้ป่วยและชุมชนแห่งนี้ตลอดมา
ที่ทำตรงนี้นะคือหมายความว่าต้องการให้ช่วยชีวิตคนถ้าเราไปเรียกขึ้นกว่านั้น คนที่เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันไม่ใช่รักษาง่ายง่ายเขาเบียร์ไหนมารักษามาหนวดถ้าคนจนจนพันบ้านเราเนี่ยนะถ้าคนตกสักสามเช้าตัดยางไม่ได้ไม่ได้หนวด
ผมได้รับอุบัติเหตุจากการโดนยิงจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากที่ผม นั่งก็ไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ครับ ก็อยู่รักษาจนดีขึ้นจนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีนะครับสามารถกลับไปประกอบอาชีพได้
ท่านเป็นคนมีคุณธรรม คนมีบุญช่วยเหลือชีวิตคน เป็นที่ประจักษ์กันในชุมชนนะครับ ในการที่แกช่วยเหลือชุมชนอะไรต่างๆ
พ่อหมอประวิทย์ได้สละเวลาส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรู้ และเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนาหม่อม รวมทั้งได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษให้กับนักศึกษาคณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นอกจากนี้ยังร่วมผลิตงานวิจัย และตำราด้านการแพทย์แผนไทยให้กับหน่วยงานต่างๆ นับว่าเป็นปูชนียบุคคลของจังหวัดสงขลาที่มีลูกศิษย์ให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก
ท่านเนี่ยจะเป็นคุณหมอพื้นบ้านที่รักษาเหมือนผสมผสานได้อะค่ะแล้วก็เชื่อมโยงกับทางโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็เลยร่วมมือทำงานกันได้อย่างลงตัวเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีประโยชน์สูงสุดแล้วก็นอกจากจะใช้สำหรับคนนาหม่อมแล้วก็อยากให้มันกว้างขวางแล้วก็ใช้ไปได้ทั่วประเทศอะค่ะ
เราจะส่งอาจารย์นะคะแล้วก็บุคลากรที่สนใจค่ะมาเรียนกับหมอประวิทย์แก้วทองท่านก็ให้ความเอ็นดูแล้วก็สอนทุกอย่าง
คือจากการที่มาเรียนรู้กับหมอวิทย์ประมาณ หก เดือนนะคะ ก็ได้องค์ความรู้ในเรื่องของการนวด แล้วก็การใช้ยาสมุนไพรเป็นยาปรุงเฉพาะรายเป็นยาต้มอะค่ะ อาจารย์ก็พยายามสอนไปด้วยก็คือให้เราเริ่มรักษาคนไข้เอง แล้วพออาจารย์เห็นว่าเราสามารถทำได้ หมอก็จะรับเป็นศิษย์ผูกผ้า คนที่ได้ผูกผ้าขาวม้าค่ะ ก็คือเป็นคนที่หมอมีความเชื่อมั่นแล้วว่าเราสามารถออกไปดูแลคนไข้ได้เอง
ถือว่าท่านได้ไม่ใช่ทำหน้าที่เฉพาะการรักษา แต่ทำโดยการถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ไม่ให้หายไปแพทย์แผนไทยที่จบใหม่มาก็ยังอาศัยความรู้ที่ตรงนี้ไปเติมเต็มเพื่อที่จะให้ระบบของเราแพทย์แผนไทยของเราได้รับการยอมรับมากขึ้น
ด้วยความมุ่งมั่น เมตตา และเสียสละ อุทิศแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วย ไปพร้อมกับการถ่ายทอดองค์ความรู้การแพทย์พื้นบ้านไทยมากว่า สามสิบ ปี พ่อหมอประวิทย์แก้วทอง จึงได้รับการยกย่องให้เป็นหมอไทยดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหมอ เป็นครู เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ผู้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งภูมิปัญญา